สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม คุณได้อัศวินถือดาบกลับหัวส่วนเขาได้ The Moon วันนี้ต้องระวังนะคะ เรื่องของการเดินทางนะคะ อาจจะมีอะไรที่ติดขัดนะคะ delay แล้วก็เรื่องของความก้าวหน้าของการงานก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาเหมือนกัน ต้องระวังอารมณ์ให้ดีอย่างหงุดหงิดง่ายนะคะ เดี๋ยวจะพานไปลงกับคนรักได้ แล้วมันจะยุ่งกันใหญ่ แฟนได้ The Moon ไพ่ไม่ดีเหมือนกันนะ วันนี้เขาก็หงุดหงิด อารมณ์ขุ่นมัว เพราะว่ามันมีอุปสรรคเข้ามานะคะ มีความไม่ชัดเจนอะไรต่างๆ แนะนำวันนี้แยกกันอยู่ดีกว่า อยู่ใครอยู่มันเนาะ มี romantic feeling นะคะ มี helpful people อะไรที่เรารู้สึกว่ามันหนักเป็นภาระมากจนเกินไปเนี่ย ขอตัวช่วยได้นะ มันจะผ่อนคลายมากขึ้น romantic feeling ก็หมายถึงว่าในเชิงความรักแล้วเนี่ย คุณสองคนยังรักกันเหมือนเดิมนะคะ แค่สถานการณ์มันไม่ค่อยสู้ดีในวันนี้ คนโสดสนิทอยากให้พักเรื่องความสัมพันธ์ไปก่อนค่ะ วันนี้อารมณ์เราก็ไม่ดีเนาะ